สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนนี้ ท่านใดที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกันยายน ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ มีการเดินทางบ่อยขึ้น มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ยทำอะไรนะคะ มักจะมีอุปสรรคที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีปัญหาหรือมี มีโอกาสที่จะพบเจอเหตุการณ์บางอย่างที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มีปัญหาที่ต้องเข้ามาให้แก้ไขอยู่ร่ำไปนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีตุลนั้นนะคะ ความดีในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำ ความดีงามต่างๆที่คุณทำนะคะ ถ้าทำใดๆเนี่ยในช่วงนี้มัน ประมาณว่าความดีอับแสงนะคะ ช่วยเหลือใครเขาไม่เห็นคุณงามความดีของเราหรือ เรามีใจเมตตาปรารถนา อยากให้ ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ดีแต่ว่าเขากลับมองว่าเราไปยุ่งเรื่องของเราไปยุ่งเรื่องของเขาไปเสือกเรื่องของเขานะคะ เป็นช่วงที่ในด้านของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นคุณงามความดี มองไม่เห็น ศักยภาพหรือมองไม่เห็นความสามารถในตัวคุณ หรือจะแปลว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ความดีอับแสง ทำดีไม่ได้ดีจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่า คุณต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการดำ- ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเอกสารเนี่ย มันมีโอกาสผิดพลาดเกิดขึ้นสูง เอกสารบางอย่างมันผิดพลาดเขียนผิดเซ็นผิดหรือเอกสารสำคัญเนี่ย ชำรุด นะคะ หรือเอกสารสำคัญกับคุณเนี่ยหายนะคะ ก็ต้อง ต้องระวังด้วยนะคะ ต้องรอบคอบในการดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาให้มากๆด้วยนะ สำหรับชาวราศีตุล มีโอกาสพูดจาไม่ดีนะคะ ปากไม่ค่อยดีนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีตุล พูดไม่ได้คิด พูดแล้วไม่ไตร่ตรอง หรือพูดแล้วคำพูดวาจาของคุณไปกระทบ กระทั่งกับผู้อื่นนะคะ โดยที่คุณมีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี แต่ต้องระวังคำพูดคำจาให้มากๆนะคะ ให้คิดก่อนพูดจึงจะดี ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินของชาวราศีตุล การเงินของคุณนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยนะคะ จะมีความโชคดีบางอย่างทางการเงินเข้ามานะคะ มีลาภผลในเรื่องของการเงิน หรือมีลาภผลในเรื่องของรายได้บางอย่างเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ขยันขันแข็งในการเอางานเอาการ ขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองด้วยนะคะ หรือคุณมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นไปได้นะคะ ให้ไปกราบขอพรไหว้พระจาก ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปทำบุญบ่อยๆ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสได้โชค หรือได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความโชคดีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการทำบุญทำทานต่างๆเนี่ย ไปทำเพื่อเสริมสิริมงคล เสริมความเป็นมงคลให้กับตนเองนะคะ เพราะว่าดวงเนี่ย มีโอกาสมี เขาเรียกว่ามีลาภผลจากการเสี่ยงโชค ได้เงินมาจากการเสี่ยงโชค ถูกหวยซื้อเบอร์อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าทำบุญบ่อยๆในช่วงเดือนกันยาถือว่าดีนะคะ แล้วก็เงินเนี่ยก็ มีโอกาสดีๆทางการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายรับที่มีรายรับเพิ่มขึ้น หรือมีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองมาให้ ยังคงมีคนให้การช่วยเหลือหรือยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินให้กับชาวราศีตุลอยู่นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของ งาน ในเรื่องของงานของชาวราศีตุล เรื่องงานเนี่ยทำอะไรยังมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือนะคะ ยังเป็นที่ยอมรับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีความโชคดีบางอย่างทางการงาน มีโอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้น นะคะ หรือ จะบอกหรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าท่านที่ปรารถนา ที่จะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะคะ ให้คุณไป เป็นไปได้นะคะ ให้คุณไปถือศีลสักสามวันห้าวัน ก็คือไปบวชนะคะ บวชห้าวัน บวชสามวันห้าวันเนี่ยจะดีนะคะ กุศลผลบุญที่ในเรื่องของการบวชเนี่ยจะส่งผล ให้ ในเรื่องของงานที่ตนปรารถนานะคะ มีโอกาสที่จะ ดีขึ้นได้นะคะ ถ้าถ้าท่านใดต้องการที่จะมีลาภยศถาบรรดาศักดิ์หรืออยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากมีความก้าวหน้าทางการงานต่างๆเนี่ย ควรหาเวลาไปถือศีลสักสามวันเจ็ดวัน กุศลผลบุญในเรื่องของการถือศีลตรงนี้จะดีจะหนุนนำในเรื่องของการงานนะคะ ให้ ดีให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ ก็ให้อธิษฐานจิตด้วยว่าขอให้ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่ตนทำอยู่ อย่าได้มีปัญหาและอุปสรรคใดๆ เรื่องงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีช่องทางเรื่องของงาน ใหม่ๆเข้ามาหรือได้งานได้หน้างานใหม่ๆได้รับผิดชอบงานอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้งานใหม่ เกิดขึ้นได้รับรับรับมือกับหน้างานใหม่ๆนะคะการงานที่ทำเนี่ยมีโอกาสมีชื่อเสียง มีคนรู้จักมากขึ้นหรือมีโอกาสมีความก้าวหน้าทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ก็ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่า คุณจะฝักใฝ่ในเรื่องของ ธรรมะมากขึ้นด้วยถือศีลไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมากขึ้นด้วยนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะหรือทำบุญบ่อยนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะจะมีความ คือจิตใจคุณจะครุ่นคิดทางการงานมากเป็นช่วงที่ทำงานหนักงานเหนื่อยนะคะหรือรับผิดชอบงานหลายอย่างด้วยเช่นกันนะคะสุขภาพชาวราศีตุลต้องระวังเกี่ยวกับ กระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่า แล้วก็โรคผิวหนังโรคภูมิแพ้ สิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีตุล ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีตุลระวังมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่านะคะเช่นถ้ามีลูกมีหลานมีโอกาสมีปัญหากับลูกกับหลานเกิดขึ้นด้วย หรือลูกคุณหลานคุณเจ็บป่วยหรือจะแปลว่าท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงมีโอกาสเจ็บป่วยได้นะคะหรือเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพของสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกัน รวมไปถึงท่านใดที่มีลูกน้องมีบริวารต้องบอกว่าลูกน้องบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ นำความเครียดบางอย่างมาให้กับตัวคุณนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับตัวคุณและก็จะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับลูกน้องบริวารเจอลูกน้องบริวารไม่จริงใจนะคะเจอลูกน้องหักหลังได้นะคะก็อย่าไปไว้ใจเขาให้มากนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ